วันนี้มาเยี่ยมครัวตาปุ๊เลยครับเดี๋ยวดูแกทำอะไร โอ้ดูเครื่องประกอบแกมีมะเขือเปราะมะเขือพวง ใบกะเพรา เม็ดพริกไทยแล้วก็พริกชี้ฟ้านะครับ ท่านที่ชมช่องนี้นะครับเขียนคอมเมนต์เข้าไปทักทายกันนะครับหรือเสนอแนะเมนูใหม่ๆได้นะครับ นี่เครื่องก็มี รากผักชีดอกกระเพราแล้วก็กระเทียม รายการผัดแน่นอนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้ตาปุ๊แกด้วยนะครับ นั่นแหละครับดูแกใส่ น้ำมันแล้วก็เนื้อวัวลงไป วันนี้เนื้อวัวใช้ตัวสันนอกนะครับ300กรัม เป็นส่วนที่ติดมันเล็กน้อยกำลังสวยเลยครับ ดูแกผัดคั่วไปเนื้อวัวเกือบจะสุกดีเดี๋ยวแกก็ คงจะต้องใส่เครื่องผัดนั่นแหละครับตัวพริกแกง2ช้อนโต๊ะ แล้วก็คงมีตามด้วย ตัวรากผักชีดอกกระเพราและกระเทียมที่สับละเอียดใส่ลงไปผัดเพิ่ม เพื่อเพิ่มความหอมแหละครับนี่ใส่เข้าไป ครับวันนี้ตาปุ๊แกมาโอ้กลิ่นหอมเลยครับ เห็นแกมาผัดแกคงต้องสะบัดสะบัดนี้แกสะบัดอีกแล้ว <laughs> เติมน้ำซุปลงไปนะครับ ผัดแบบนี้หน้าตาออกมาเสร็จแล้วมันก็จะต้องคลุกคลิกละครับนี่แหละครับใส่ผักใบแข็งมะเขือพวงมะเขือเปราะแล้วก็เม็ดพริกไทยอ่อน แล้วก็ยังเหลืออีก3อย่างนะครับทั้งพริกและใบมะกรูดและใบกะเพรา หน้าตาวันนี้เป็นผัดแน่นอนแล้วนี่ปรุงรสได้แล้วครับน้ำปลา2ช้อนชา ตามด้วยซอสปรุงรส2ช้อนชาแล้วก็น้ำตาลทรายเล็กน้อยนะครับ1ช้อนชา ครับพริกชี้ฟ้านะครับ ไม่ใช่พริกชี้หน้าอันนี้ต้องพริกชี้ฟ้า <laughs> ผัดไปแล้วนี่ดูแกชิมแล้วล่ะครับ โอเคครับรสชาติใช้ได้แล้วครับ เค็มติดหวานปลายลิ้นแล้วครับ รสจัดพอสมควรเลยครับ สุดท้ายครับโปรยกะเพราลงไปเลย โปรยเสร็จแล้วแกต้องปิดไฟแน่นอนแล้วครับผักใบอ่อนลงไปแล้ว นั่นแหละครับปิดเตาแล้วตักใส่จานเสิร์ฟ เดี๋ยวผมต้องนั่งรอที่โต๊ะเลยครับตักข้าวสวยร้อนๆข้าวหอมมะลินุ่มๆเลยครับนั่นโอ้หน้าตาหอมมากเลยครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ เนื้อวัวผัดเผ็ด เผ็ดแค่ไหนเดี๋ยวต้องไปทานกันแล้วอย่าลืมนะครับสนับสนุนเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ใต้คลิปนี้เลยครับตัวหนังสือแดงๆแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับผม